เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และท่านที่ 7 นะครับเรียนเชิญนายรักบุญเพิ่ม เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในโอกาสนี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และท่านที่ 8 นายสวัสดิ์ลูกรักประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือมนะครับ ในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญข้างในเลยครับ และท่านที่ 9 นายสุนทรจันแจ่ม สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือมหมู่ที่ 10 บ้านหนองชนะในโอกาสนี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านที่ 10 นายธนกิจแก้วอาสา สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนองตะกุนหมู่ที่ 6 ในโอกาสนี้เรียนเชิญด้วยความเคารพครับและท่านสุดท้าย เรียนเชิญนายสิริรักษ์อุ่นเรือน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล หนองงูเหลือมบ้านหนองงูเหลือมหมู่ 13 โอกาสนี้เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพทั้ง 11 ท่านนะครับ รอท่านสิริรักษ์แป๊บหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งถวายนะครับค่อยถวายพร้อมกัน ก็คงจะพร้อมนะครับพร้อมแล้วถวายเลยครับ เป็นการถวายผ้าบังสุกุลนะครับ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อถ่อนโพพุ่มสำหรับค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายที่ลูกๆและหลานได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพสวดอภิธรรมทั้งหมด3คืนด้วยกันนะครับ แล้วทางเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณนะครับทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกองค์การบริหาร